ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันนะครับ จักรยานเราไปทั้งหมด5คันนะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก3คันนะครับ เราไปเป็นครอบครัวนะฮะ ปั่นเพื่อ ออกกำลังกายแล้วก็ ขี่ชมวิวไปสองข้างทางนะครับ เส้นทางวันนี้เราจะไป จากที่บ้านผมเนี่ย เราจะไปผ่านวัด ช่องมะเฟือง แล้วก็ ผ่านสวน ดอกไม้ของคีรี
ครับผมตอนนี้อยู่ที่
บูรพาแล้วก็ ไปที่เนินเขาหลินนะครับผม
บ้านช่องมะเฟืองฮะกำลังจะปั่นจักรยานมุ่งหน้าไป เขาห้วยมะไฟฮะ อยู่ชลบุรีนะ โอเค เรามาด้วยกัน5 คันนะ แต่ตอนนี้ พวกพี่ๆหลานๆนำไปก่อนฮะ เดี๋ยวเราจะปั่นตามนะครับผม ไปนำไปกันเลยนำไปก่อนเลย เอาเร็ว ที่เห็นเมื่อกี้นี่เขาจะมารดน้ำ เขาจะปลูกหญ้าที่ หลังสุสานนะ แต่ตอนเขามาไหว้เชงเม้งเขาจะจ่ายตังค์
ขาเริ่มแปลกไป
ฮะ
ขาเริ่มแปลกไป
มี เพิ่มขาเหรอ หลานสาวบอกขาเริ่มแปลกไป เพราะนานๆปั่นทิ้งนี่ ที่เห็นเนี่ยคือเขาเขียวเขาชมพู่นะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า พระอาทิตย์ก็กำลังจะ ลับลา แถวนี้จะ มีสุสานเยอะ สุสานจีน บรรพบุรุษ นี่ ปิดท้ายด้วยสองคนแม่ลูก ไปเราไปต่อ
ขวาเหรอ ยูทูบเบอร์ก็ล้มนะ
นะ
มาแล้ว
ทางอาจจะขี่ยากนิดนึง
มาเลย
ขี่ไม่ยากอ่ะแต่เป็นทราย
ถ้าหมามาออสปล่อยหมาในป่ามากัดกับหมาเลยนะ เห็นไหม ออสมีมาแล้ว เอาไปไหนเนี่ย ดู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 หมดแดงเลย ลูกคุณหนูนี่หว่า
เอ้ยเอาหัวตอนเนี่ย ดูแม่กี่รถกี่รถอาขา
เอาโอเปอร์ซ้อมอ่ะ ที่เขาเขียวครับ ช่วงนี้หน้าแล้ง มันเป็นทราย จะขี่ลำบากนิดนึง ถามว่าลำบากไหมก็ไม่แต่ทีนี้ว่า ระวังล้มนิดนึงแค่นั้นเองไม่มีอะไร บรรยากาศดีมากฮะอยู่ท่ามกลางสุสานจีนฮะ จักรยานเรามากัน5 คันฮะแต่เราอยู่กันมืดอีกหน่อยอาจจะมีมาเพิ่มอีกนะคัน2 คันอะไรเงี้ย
เออ
ไหวไหม ใจ
ได้
เอาละ นี่ หลานสาวไม่ไหวแล้วพ่อต้องลงมาเปลี่ยนแทนมวยแทน
ไอ้คนจ้องหายไปเลย ยอมแพ้ไปแย่ไหม จะไปถึงไหนวะครับ
ไปแค่เนินอะเนินตรงนี้ที่โจว่าเนินไหนไม่รู้ อ้าว หลานสาวไม่ไหวละพ่อต้องมาเปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนไปทางนี้ไปไอ้หนีไป
โอเคเดี๋ยวเรา ไปกันต่อนะ ทริปนี้เรามาแบบครอบครัว จักรยาน5 คันมอเตอร์ไซค์3 คัน แต่ใครไม่ไหวก็เปลี่ยนกัน แต่ถ้าผมไม่ไหวนี่ไม่ใครเปลี่ยน ถามว่าที่ปั่นเยอะไหม จักรยานเยอะนะที่ อยู่แถวบ้านผมมา เขตคลองเฟืองมาสุสานมา ออก เข้าบางทางน้ำ ออกอ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียว ถ้าจะปั่นแบบวิบากหน่อยก็ออก ไอ้เข้าเขตไอ้เขาเรียกแนวกันไฟ ออกบนดินดำ ออกไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อ แล้วก็ตัดแค่นี้ก่อนนะทางขี่ลำบากแล้วกลัวกล้องตก เขาเยอะมากเลยนะ
เรียบร้อยหมดแดง
บอกให้มาด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยว
ไปไหน
เป็นมันลุยดิน ไป
แล้วจ้า
ไปกัน มาลุยทรายกัน
วันนี้
โอ้เรามากัน10 คนพอดีอะจักรยาน5มอไซค์3ถามว่าชันไหมมันไม่ชันนะแต่มันไล่เนินมาเรื่อยแล้วมันมีทราย นี่มาช่วยจังหวะนี้ก็ เป็นทางคอนกรีต นี่ คือ สุสานเนี่ย มันอยู่ เลาะตีนเขาอะ หมดแรงแน่นะ เอาละจุด ประมาณ 10-20 เมตร เป็นเนินสุดท้าย ไงต้องขึ้นให้ไหวอ่ะมันอายหลาน จุดสูงสุดแล้วนี่
อย่างงู้นก็ลงได้ไม่อันตรายทางเล็ก
ใช่